สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวภาพวาดเจริญฉินนะคะ ชื่อเล่นชื่อกรีนค่ะ หลายคนก็ต้องสงสัยนะคะ ว่าทำไมดิฉันถึงมีชื่อว่าภาพวาด วันนี้ก็จะบอกคำตอบมาเลยค่ะ ก็คือนะคะ แม่เนี่ยได้ไปอ่านนิยายวัยใสก็คือมีตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยชื่อว่าภาพวาด แต่พอแล้วพอดีเนี่ยแม่ก็ได้แต่งงานกับช่างศิลป์ก็เลยได้ใช้ชื่อว่าภาพวาดมาตลอดชีวิตเนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้นะคะก็ศึกษาอยู่ปวส2การตลาดค่ะ ซึ่งไม่เกี่ยวกับงานศิลปะเลยจริงๆ แต่ก็ไม่มีอะไรได้เชื้อกับ ไม่ติดพ่อเลยนะคะ ในเรื่องงานศิลปะ แต่ว่าก็ได้การได้เรื่องงานสร้างสรรค์มาบ้างนิดหน่อย ค่ะตอนนี้ก็ ค่ะก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ เพื่อนในกลุ่มทั้ง5คน4คนก็คบกันมานานมากแล้วแต่ละคนเนี่ยก็มีอะไรสไตล์ที่แตกต่างกันมาก แต่ทุกคนก็ อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขและทุกคนก็ยอมรับใน ความเป็นตัวตนของแต่ละคน ซึ่งก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ดีใจมากที่ได้เจอเพื่อนๆทุกคนในกลุ่มนะคะ ก็อยากบอกว่า รักเพื่อนทุกคนค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกัน ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรหรือว่ามีเรื่องที่ขัดใจกันบ้าง แต่ทุกคนก็เข้าหากัน แล้วก็ยังคบกันอยู่ตลอดเวลาตลอดมาถึงทุกวันนี้ก็ขอให้เพื่อนเพื่อนทุกคนเนี่ยพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วก็เจอกัลยาณมิตรก็สัญญาว่าจะไม่ลืมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ